สวัสดีครับเช้านี้ก็มาเที่ยวที่สวน ลุงวิทย์ ป้าผ่อง นะครับ ซึ่งข้างล่างจะเป็นบรรยากาศของสถานที่นั่งริมน้ำแล้วก็มีปลา มาตอดเท้า ก็ยังอยู่กันที่ขนอมเหมือนเดิมครับเช้านี้ ก็ออกจากที่พักมาแล้วก็ตรงมาเที่ยวที่นี่ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ของ การนั่งให้ปลามาตอดเท้าก็จะเป็นที่นั่งครับ ซึ่งบรรยากาศร่มรื่นอากาศ สบาย แต่คนมานั่งคนมาเที่ยวหลับแล้ว นี่นะครับบรรยากาศปลาตอดเท้า จะมีปลามาตอด <laughs>
ด้วยด้วยได้นานๆ พี่ก็มันตัวเล็กนี่มันตัวใหญ่นะ
นี่นะครับปลาตอดเท้า ความรู้สึกเป็นแบบนี้ เนี่ยตื่นแล้วครับ พาไปดูปลาตอด <laughs>
ปลา
ปลา ปลามาตอดเท้าครับ น้องอันนาไม่กล้าลง <laughs> ปลาตอด ถามความรู้สึกครับ
ดูจากสีหน้าค่ะ ดูจากสีหน้าเลย บาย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  อร่อยไหมปลา
น้ำใสมากเลยครับ
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
ถือว่าเป็นคลองที่ยังอุดมสมบูรณ์ ตรงนี้ก็จะมีเรือพายัคให้เช่า เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้ากันครับ ข้างหน้าก็จะเป็นที่ที่ ให้คนมาเล่นน้ำกัน ก็จะมีสไลเดอร์ แต่ตอนนี้นี่ผมมาตอนเช้า ซึ่งนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะ นี่ครับอัตราค่าบริการการเข้ามาเที่ยวที่นี่นะครับ สวนลุงวิทย์ป้าป่อง หัวละ ยี่สิบ บาท ค่าเช่าเรือ หนึ่งร้อย บาท ต่อชั่วโมง ค่าเช่าห่วงยาง ยี่สิบ บาท ห่วงยางใหญ่ สามสิบ บาท ก็จะเป็นทางเดินสำหรับให้คนได้มาเดิน เล่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสไลเดอร์ ให้คนที่มาเที่ยว ได้เล่นน้ำสวยครับบรรยากาศสวยมากน้ำใสมากครับ เมื่อกี้ภรรยาผมก็ ให้ปลาตอดเท้า ความรู้สึกของปลาตอดเท้าก็คือรู้สึกว่ามันจะจักจี้มีคนมา มาหยิกเท้าของเรา ก็หนึ่งวันที่ใช้เวลากับครอบครัวพาครอบครัวมาเที่ยว แต่มาถึง น้องอันนาหลับสนิท คงจะหลับสบายฮะ นี่ครับก็จะมีอย่างนี้ครับคือ เป็นที่นั่ง ให้ปลามาตอดเท้า ซึ่งปลาเยอะมากครับ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศของที่นี่ สวยมากครับ บรรยากาศร่มรื่นสวยมาก ครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมสถานที่ท่องเที่ยวในวันพักผ่อนนะครับ กับบรรยากาศสวยๆ ธรรมชาติสวยงามมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันตอนนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ